ปัญญา นิรันดร์กุลใช้ชีวิตเรียบง่าย เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อสื่อวงการบันเทิงที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศสำหรับปัญญา นิรันดร์กุลผู้ก่อตั้งบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน อาณาจักรพันล้าน ผลิตสื่อบันเทิงครบวงจร บนเนื้อที่ 30 ไร่กว่า 19 สตูดิโอ พร้อมพนักงานกว่า 700 คน ทั้งทีวีดิจิตอลช่อง 23 ที่เรตติ้งมาแรง และนอกจากบริษัทนี้แล้ว ทางด้านคุณปัญญายังได้เป็นเจ้าของโรงละครแบงค์สยามพิฆเนศชั้นดาดฟ้าใจกลางสยามสแควร์ และบริษัทย่อยในเครืออีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การบริหารงานของคุณปัญญา นิรันดร์กุล หนึ่งใน 13 นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของ ME Magazine Thailand ซึ่งทางด้านจอโทรทัศน์เราจะได้เห็นว่าคุณปัญญานั้นเป็นพิธีกรชื่อดัง และนั่งแทนผู้บริหารบริษัท Workpoint Entertainment แต่เบื้องหลังชีวิตของคุณปัญญากลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าตาเสี่ยเองก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา กินง่ายอยู่ง่าย ทำเกษตรผสมผสานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งพื้นที่ของบ้านมาปลูกผักนานาชนิด มาทำเกษตรปลอดสารพิษ ทั้งปลูกถั่วฝักยาว บวบ เลี้ยงไก่ ร่วมกับภรรยา และนอกจากผักแล้วภรรยาของเสี่ยตายังปลูกดอกไม้สวยงามไว้รอบบ้านอีกด้วยเลยค่ะ นอกจากจะปลูกฝังความรักธรรมชาติให้กับหลานๆทุกคน เบื้องหน้าหน้าที่หลายคนก็เชื่อว่าตาเสี่ยนั้นร่ำรวย แต่จริงๆแล้วตาเสี่ยเป็นคุณตาที่น่ารักและก็รักมันหลานๆมากๆ แถมทางด้านภรรยายังเป็นแม่ศรีเรือนที่ทำอาหารเก่งและขายน้ำพริกเป็นรายได้อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งจะรวยล้นฟ้าอยู่อย่างสุขสบายขนาดนี้ แต่ภรรยาตาเสี่ยนั้นก็ไม่นิ่งเฉย ขยันทำงานสุดๆ แถมยังเก่งทางด้านเกษตร และนำผักปลอดสารพิษที่ปลูกมาทำอาหารให้กับครอบครัวด้วยล่ะค่ะ